คืนมันน้ำมือแรกวันเสาร์ผมบอก
นี่ดอกตูมมัน
เพิ่นไปลอยเก็บเห็ดมาเหรอ
เออพูดอ่ะเขาเบิ่งตัวละพูดอ่ะเต็มเลย
<laughs> วันที่เท่าไหร่คะเมื่อวานนี้
ป๊อยายจันลา
ได้ครับได้เนี่ย
แม่สุเจ้าไปเลี้ยงมันไว้เหรอ
อ่าเขาไม่ใครหูหรอกว่าอยู่บ่อนใดอีก
ไปค่อยไปนำหน่อยเด้อ อีดอนเนาะ
เฮ็ด ได้ครับได้เนี่ย
โอ๊ยบ่ดอนแล้วโอ้ดอนแล้วนี่เนาะมันมีใบไผ่
อ่าอยู่อัน หัวดงก็มีใบไผ่ มันหัดออกมา
ป๊า
คุณแม่เพิ่นได้เฮ็ดมาเต็มเลยพี่น้องเอ้ย
หน่อย
ยายจันลา
โจมไปจังซี่ลูกอืม
จะว่าบ่ได้มีฮอกกะต้าซื้อมาเทใส่รถเลย
แล้วก็นอนเฝ้าเลยบะนะ
เทศเลยเลย
ย่านคนหลัก กูก็เข้าไปเก็บครับเห็บ
เอาไอ้คิวสวัสดีครับ สวัสดีครับเฮ็ดหยังไอ้คิวได้เฮ็ดหยังเนี่ย
เหยียบน้ำแท่งมันโลหักมันเลยเสียวออก
เบิ่งน่ะ พี่น้องเอ้ย
มันหักคา
ได้เฮ็ด
ป๊าดมีแต่ดอกงามๆเฮ็ดยายจันลา
หลายเลย
ไปเอาไปล้างแกง
ยายไปหาเฮ็ด
เตี้ย
ตั้งแกงตั้งแกงตั้งแกง
มันบ่สบายมันเจ็บตามันปวดนอนปวดหัวมันตา
กินข้าวเออ เพิ่นไปไต่เอาดิ
แรกบ่มีผู้ใดบัวมันนอนเสีย
นี่มันได้เห็ดนี่
เออนอนละนอนนอนซะ
เด็ก
อันบ่มีผู้ใดขับรถเธอปุ๊บไปกับคันปุ๊บสูกับ
จุ่มเล็ก
อืม
ย่านบักคิ้วบัดมันปวดตั้งแต่กลางเบนบุญมันบ่
ไปเห็นรับอดรับนอนบ่ได้
ป้าอย่า
เออฮอดเวลามัน
อือตามันแดงเบิดเลยแหมถ้าเป็นคือกันฮะ
จะไปจากทุ่มมานี่
กูก็ไปพุกเอาประมาณตีสองมาน้อยเนาะ
จักเท่าใดผมก็บ่รู้
คิวคิวสิเหยียบเฮ็ดลูก
ลาขึ้นไปยังลูก
ตีสอง
มันสิเหยียบเฮ็ด
ไป
สิเหยียบเฮ็ดคุณยายเด้อน่ะปาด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 เพิ่นเอาสามล้อแซวได้พี่น้องเครื่องสามล้อเลยพุ่นน่ะ
โจมมาแม่ยิงโจมช่วยกูดูโจมเข้าไป
จมจมมันเชียว
กูบ่ทันละห้องได้ไปสีเข้าอย่างนี้บางหำป่าผ้าไปสีบ้านดอนถ้อยเด้อ
ฮะ
ดอนถ้อยเขาบอกข้ามบ้านศาสนาคริสต์
มา
ภาษี
ดีมื้อใด
มื้อนี้แล้วแม่บ่มีเข้ามา
เราน้ำผมเอา มันผม
บ่ทันละมาดอกแม่อัดไปเพิ่มมีจะตุ่มมัน
เออ
ปีนั้นยังได้สี่กระต่าย
เออ
เอาไปหาเข้าบ้านเฮาได้หกศอก ซึ่งเอาอัดไปให้ลูกน้ำดอกตุ่ม
เออ
เพิ่นละลอยไปเก็บเห็ดมา
ว่ามันอยู่ในเฮียนบ่คือมิดคือมีแท้ว่ะ
บ่
เจอตัว
อืม
บ้านนี้อันเฮ็ดเครื่องทามพวมเป็นเสื้อล่าเหลืองแม่ลงไปเบิ่ง
เฮ็ดเด้อพี่น้องเฮ็ด
มันดอกมันเฮ็ดอันนี้
มันจะเฮ็ดหน้าแหล่ได้เนาะแม่นบ่
เฮ็ดหน้าแรก
เฮ็ดหน้าแล่ล่ะเนี่ย
ข้ามาทันละ
แกงแซ่บขนาดเด้น่ะ
เออสิให้ที่สิงแกงแกงวิ่งเร็วกูเมื่อยแกงกินแล้วกูสินึ่งข้าว
เออ เออ แกงกินเฮา โทษโทษโทษ
เดี๋ยวกูเอาแห้งไม้ออกก่อน
ครับพี่น้องคลิปนี้ก็ซ้ำนี่เด้อเดี๋ยววันเราแกงจะมาเบิ่งกันไหมเรา เอาคุณยายบ๊ายบายจักหน่อยนะ
บ๊ายบาย
อ่าครับผม
แต่มาเข้ามาลูกให้
จะสิเมียนข้างบ้านคุณยายจักหน่อยว่ามันที่เรียกร้องมาไหม
บ๊ายบายลูกบ๊ายบายบ๊ายบาย
เพิ่นได้หลายขนาดเฮ็ดยายจันลา
โอ้ยบ่มีไผละท่านละเอาดอกเยอะทันกูเอาก่อนสักก่อนจังเอา ถ้ากูได้
จนบานเบิดแล้วเนาะสงสัยบ่มีไผเข้าไปจักเทื่อ
หา เอออันอันนี้หันบาทนี่ อะไรสิ
สิไปนำอยู่ดอก
ฮะ
น้ำปาก
เฮ็ดแต่เมื่อวาน เฮ็ดผึ้งดำ
โอ้ยจักเฮ็ดหยังอยู่ซุไปกินเด้ มันบ่แม่นดอกอันนี้
อัน
เฮ็ด แร่
ต้มแล้วก็แซ่บๆกูกินเทื่อนึง
โอ้ยอย่าไปกิน
ลาเบิ่ง
เอาอย่าบายอย่าบายอย่าบายแม่สิเอาดอกมันคล้ายๆเลย
เก็บไว้อันต้มให้เอื้อยอ้อย
กะหันเลย อืม
ลาบปากเจ๊ข้อยแล้วนี่ หมานยามอ้ายสิลงไปพอดีเลย
ขี่รถ
อืม ก็เฮ้ยว่าไปคือเอาแบบนี้อันบันที่เท่าใดเดือนหยังเท่าอันนี้ว่า ห่วยเจ้าบ่เจ้าบ่เลขออกเมื่อวานนี่บ่ซัด แต่มีนาละตัวนี้บ่ซัดโอ้แม่นเลยเนาะวันเกิดบักคิวว่ะห่วยถ้าเดือนมีนาวันที่สิบหกกูไปเอาเฮ็ดกูก็หนาวกว่า
เมื่อวาน
ปาดเพิ่นปลูกไว้เด้อเดี๋ยวนี้
เฮ้ยกูจื้อได้แล้วเนาะ
ลาดำ
ผัวบ่ไปกูก็ดึงแขนลุกขึ้นได้อย่างนี้เบิ่งมันตาแดงอีกซีกอีกซีกอยู่
มา
มันอยากนอน
ลาดำ เด็กมึงเฮ็ด
คนสิไปพอก่อนหันว่าบัดเข้าไปตัดไม้ตัดต่อเข้าไปตัดไม้เขาพอเดี๋ยวว่า <laughs> ไปไปไปสั่งเขาสิพาไปมันก็พาเข้าไปเก็บเอามันก็มานอน นอนเฝ้าเห็ดกูก็เข้าไปเก็บอีก
ลากินแผลมัน
แม่อยู่ไสแผล
กิน
แผลมันอยู่ไส
กินเด้
มาเอาหา
กิน
<laughs> หลานเพิ่นก็ดี
มาเอาหา
กินแผลเลย
กระดามันดอกแผล
บี้บี้เลย
ว่ากระดามันดอกดี
บี้ตาตาดำมันโตเลย
ว่า
นี่บี้อะไร บี้บี้นี่ละ
อืม
บี้เรา
อืม
ดมดม เบิ่งบี
อยากจะลาไป้ลอยเก็บเห็ดมาแล้ว
ละอันนี้
โอ้ยอย่าไป
เฮ็ด
จักหน่อยก็เห็ดออกแล้วเนาะ
แรก เฮ็ดจุ่มน้อยละ
อยู่โคกใหญ่มันพู้นดา
เออพูดแล้วเดือนเมษาเดือนพฤษภามิถุนาพูดเลย
อืม
กรกฎาพูดเลยบ้านเข้าจะยาวเติบพูดเลย
อืม
อยู่บ้านอันนาจารย์นะ ถ้าเดือนนี้วันที่อันสิบหกละกูลอยรถ
ขึ้นรถไปละ
อืม
อันนี้ละ ไปแรก
อืม เอ้ยยิงไปแกงไปที่นึ่ง แกงไปที่นึ่งเข้า เก็บมายิงเก็บมายิงเก็บมายิง ใช้เฮ็ดนั่นเลยแกง